สองพร้อมตบมือสองสองแล้วก็ตัวอ่าให้ชูเร็วๆเลยนะอีกทีนะคะพร้อมไปและโอ้เก่งมากเปลี่ยนนิ้วเป็นเปลี่ยนนิ้วสองเปลี่ยนนิ้วต่อไปเป็นอะไรดูก่อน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 นี่เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไรคะชูอ้าวอีกหนึ่งรอบช้าๆที่สุดในโลกเลยอ้าวกดยาวๆสองสองเปลี่ยนเป็นสามสามเปลี่ยนเป็นสองและเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรคะเปลี่ยนนิ้วสาม
ไม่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 